วันนี้ก็มีโอกาสได้เข้ามาร่วมแข่งขันแกรนมาสเตอร์ที่เปิดโอกาสให้นักกีฬาอายุ30 40 50 60ได้เข้ามาร่วมกันเนี่ยผมขอเรียนว่าเป็นสิ่งที่ดีมากครับในสังคมไทยของเราและต่างประเทศที่อายุระดับนี้30ถึง60เนี่ยเขาเล่นเปนเป็นต้านกันมากมายแต่เรามาเปิดโอกาสให้เข้ามาร่วมกันได้มาสังสรรค์กันและสําคัญที่สุดจากต่างชาติมาช่วยทําให้เกิดความท่องเที่ยวการท่องเที่ยวด้คึกคักยิ่งขึ้นด้วย อันนี้ขอชื่นชมสมาคมในเรื่องนี้ครั้งหนึ่งอันที่สองก็คือผมเคยเป็นประธานจัดงานแข่งสวัสดีครับมาหลายรอบแล้วต้องหยุดไปตรงช่วะโควิด -2 อปีนี้ก็เป็นอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งซึ่งต่างชาติมาเยอะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนเนี่ยมาหลายร้อยคนมากเพราะเป็นการเปิดโอกาสให้นักกีฬาที่อยู่ในระดับทํางานแล้วเป็นเศรษฐีแล้วมีเงินแล้วอยากจะเล่นแบดบได้มาเชี่ยวพัทยาและเล่นแบดเ็นซนด้วยในความคิดตรงนี้เหมือนกันกับของมาสเตอร์ ขอให้เก็บรักษาตรงนี้ไว้เพราะนักกีฬาระดับที่30-40-50เนี่ยคือนี้มีเงินแล้วนะครับอยากจะออกกำลังกายอยากจะมาเชื่อเมืองไทยด้วยนี่คือโอกาสแล้วเราจะเปิดให้ปีละสองครั้งของแกรนด์มาสเตอร์ของสมาคมครั้งหนึ่งของสวัสดีครับซึ่งผมจะเป็นประธานจัดอีกครั้งหนึ่งปีละสองครั้งห่างก,กันประมาณ6เดือนเพื่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้าสู่ประเทศไทยได้ตีแบตด้วย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่น่าจะช่วยเสริมสร้างทางเศรษฐกิจของบ้านเราได้เป็นอย่างดีที่สุดอย่างที่เคยทับกันมาแล้วครับขอบคุณมากครับ